สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม Merchanz อีกแล้วนะครับ แล้วก็มากับเกม โอ้ my god โอ้ my god อ่ะนิ่งไว้นิ่งไว้มากับเกมอ่า Pikachu volleyball ซึ่งเป็นเกมที่เก่ากึกมากแล้วก็สนุกมากด้วยสมัยที่ตอนเด็กๆนี่ผมเล่นทุกวันเลย <laughs> แล้วก็แพ้บอททุกวันเลยด้วย ทีทีทีแล้วก็เป็นเกมที่สามารถ เล่นได้สองคนด้วยสนุกมากแล้วก็การควบคุมนี้ช่างง่ายดายเหมือนกราฟิกที่ช่างสวยหรูเหมือนกัน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเข้าไปในเกมมาเล่นเล่นเลยดีกว่า ที่จริงมันปรับได้นะปรับว่า ยังไงเนี่ยปรับให้ภาพมันไวๆโอเค เข้าเกมแล้วกันนะลุย เนี่ยการบังคับง่ายๆเลยมี enter กระโดดขึ้นลงซ้ายขวาลูกศรเนี่ยเนี่ย ไม่พูดทำทำเพลงตบไปเลยหนึ่งดอก เนี่ยตอนลงพื้นสามารถกระโดดรับได้ด้วยที่จริงไม่น่าไม่น่าสอนนะเกมนี้ไม่เล่นกันทุกคนอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามีแต่ผมเล่นคนเดียว <laughs> เนี่ย โอเคครับนี่เป็นความผิดกูเองกูไปตีแม่งเด้งเฉย โอ้ my god กระโดดดีลูก นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวตบเชนนะบอท เป็นแค่บอทอย่าดีอ่านมาสู้คน โอเค นี่ตบไปด้านหลังโอ้โหบอทกระโดดรับได้เลย โอ้โหตบกดอย่างนี้เลยเหรอ ทำได้ไงวะ เป็นไง <laughs> กระโดดหนีลูก โอ้ my god นี่ตบกดนี่ตบอ่ะทำไมมึงรับได้อ่ะ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บอ่า โอ้ดูตัวฮะตัวอ้วนเฮ้ยจุ๊บโอ้ my god ทำไมฉันรับไม่ได้ นี่ตบไปด้านหลังอือได้แต้มตอนนี้ห้าเท่าแล้วแล้วครับผม นี่หยอดไปด้านหลังโอ้โหเฮ้ยโอ้โหรับเกือบไม่ทัน อ้าว ยิงไปด้านหลัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าว โอ้ยไม่รู้มันจะหล่นตรงไหน อ่าเนี่ยลูกเดิมนะพอมันเสิร์ฟมาตีขึ้นปุ๊บได้แต้มแน่นอน แต่มันไม่ได้เสิร์ฟทุกตาย นี่ตบไปด้านหลังได้แต้มโอ้โหตบ มันจะเหนียวแน่นไปอ้า โอ้ย นี่ตบขึ้นไปด้านหลังนะแต้มเท่าอยู่แล้ว เย้ขี้โกงจริงๆเลย นี่ตบหยอดไปด้านหลัง นี่ตบหืม เออน่ะให้มันได้ได้อย่างนี้สิแหม อ่อนให้กูบ้าง ปึ๊บเนี่ย กด enter จังหวะที่เหมาะที่สุดครับ นี่ตบไปด้านหลังได้แล้วนอนลูกนี้ เก้าต่อเจ็ดแล้วครับผม เปียะ ตบกดนี่ตบหัวแตกหัวแตกอู้อู้รับไม่ทันโอ้โหตบ โอ้ดูเอฟเฟกต์ก้อนเมฆครับก้อนเดียว <laughs> ดูก้อนเมฆนี่เหมือนเหมือนปิงก็ปิงไหลในลำไส้ <laughs> โอ้ เนี่ยอยู่ดีมันก็ตีโดนเน็ตเองครับบอทรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นเป็น The Matrix เลยเลือกเหมือน พูดไม่ถูกเลยทีเดียวว่าแม่งตับยาก โอเคมีสมาธิแล้ว โอ้จ้า เฮ้ยนี่เป็นไงครับ The Matrix เรียกมาเองนะ The One เออ my god โอ้ my god <laughs> สัตว์เลย ใจเย็นนะนี่จังหวะนี้แหละได้แน่นอน ตบไปด้านขวาเสร็จแล้วก็หยอดไปด้านหลัง เนี่ยเหมือนเดิมตบไปด้านขวาเสร็จแล้วก็หยอดไปด้านหลังโอ้ไม่ได้วะแม่งรู้ทันเนี่ยเป็นเป็นการเกมนี้บอทสามารถพัฒนาความรู้ด้วยตัวเองสามารถใช้แผนเอ้ยไม่สามารถใช้แผนเดิมได้เพราะว่าบอทมันจะรู้อืม ซึ่งว่า ทีมผู้พัฒนานี่รู้สึกว่าสุดยอดมากพัฒนา เอ ไอ ได้เก่งเฮี้ยเลยโอ้ my god แล้วก็กราฟิกนี้ถือว่าสวยงามอาการตาลที่สุดครับอือเป็นไงล่ะ เห็นไหม เห็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นเห็นหนอนเห็นหนอนตัวสีขาวด้านหลังไหม <laughs> ค้าง กู กูชนะแล้วมึงค้างเฉยอ่าข้อความเข้าเลย โอ้ my god แปดต่อสิบห้าตอนนี้ผม ทำลายไอ้บอทตัวนี้ได้แล้ว อืม โอเคครับ ค้างเลยมึงชนะมึงขานี่มึงโกรธโกรธกูใช่ไหมฮะไอ้ปิกาจูนะมึงโกรธกูใช่ไหมปิดปิดหน้าเลย โอ้ดูดูดูมันทำดิครับผมชนะมันมันถึงกับแบบปิดเกมเลยปิดเกมหนีเลยดู <laughs> แม่งเอ้ยโอเคครับ โอเคก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่เรียนเยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวป้าก็กลัวว่าจะไม่มีคลิปอะไรมาให้ดูกันก็เอามาให้ดูกัน ให้หายคิดถึงนิดนึงนะครับผมสำหรับเกมที่ชื่อว่าเอาจริงๆเกมปิกาจูตีวอลเล่นั่นเองนะครับผม โอเคยังไงก็ ก็ก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายาม แคสเกมมาให้ดูกันอีกนะครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย นะกดอยู่ตรงไหนวะ งงทีนี้ โอเค